โอเค
เอาไปใหม่เอานะเอาใหม่นะเอา
จ้าจ้า
อาจารย์เอา
หนูเหรอ
เออจะได้ดู
เอาละ
อ้าวเห็นหมดละ
เห็นพ่อยอดคนนิดนึง
ได้ เออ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  วันนี้นะได้มาที่นี่ วันนี้ จะไม่ไปไหนตั้งใจมาเยี่ยมเตรียมตัวมาเยือนเยี่ยมน้องเยี่ยมเพื่อนด้วยความเต็มใจ เพราะว่าโรเบิร์ตเขาเกิดการป่วยพวกเราก็เลยช่วยให้กำลังใจเอาหายเสียเถิดโรเบิร์ตน้องรักอย่ามัวป่วยหนักให้เอ็งรีบหาย ให้เอ็งรีบหายถ้าหายแล้วนะก็จะสบายดีเอ็งเชื่อพี่เพราะพี่เคยหาย จริงๆพี่เคยหายให้คุณพระเอ้ยให้คุณพระรักษาให้เทวดาคุ้มครองให้เอ็งหายคล่องโดยว่องโดยไว เดี๋ยวนอนก่อนว่า ให้โรเบิร์ตแข็งแกร่งโดยไว ให้